สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมดอกนี้เลย ดอกรักแรกพบค่ะ ซึ่งดอกรักแรกพบนะคะ มีอยู่สี่สีนะคะ ก็คือมีสีเหลือง สีส้ม สีชมพู แล้วก็สีแดงนะคะ นี่เลยสีส้มค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าสีเหลืองนะคะจะออกดอกได้เร็วนะคะ และก็ออกดอกทั้งปีค่ะ ส่วนสีชมพู สีแดง สีส้ม ก็จะออกดอกช้าหน่อย แต่ถ้าเราอยากทดลองปลูกก่อนก็แนะนำให้ปลูกสีเหลืองก่อนนะคะ ต้นรักแรกพบนะคะเพื่อนๆ ต้นน้อยที่ชอบแดดจัดมากนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย สองสาม วันรดครั้งหนึ่งได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบที่มีกลิ่นหอมนะคะ ต้องเป็นสีชมพูสีเดียวนะคะเพื่อนๆ สีเหลือง สีส้ม สีแดงจะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าเราชอบกลิ่นหอมของดอกรักแรกพบนะคะ จะเอาไปปลูกไว้ที่ระเบียงหน้าบ้านก็ได้นะคะ เลือกสีชมพูได้นะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมค่ะ และต้นรักแรกพบนะคะ ก็จัดว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะชื่อของเขาและความหมายของเขานะคะ บ่งบอกถึงความรักนะคะ แล้วก็เป็นชื่อที่เป็นมงคลด้วยค่ะ ก็จะเหมือนเสนึ่งว่าถ้าเราปลูกต้นรักแรกพบไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนว่าเมื่อเขาพบเราครั้งแรกที่บ้านเรานะคะ เขาก็จะรักและผูกพันกับบ้านหลังนั้นๆนะคะ นี่คือความหมายของรักแรกพบถ้าเราเอามาปลูกไว้เป็นไม้มงคลนะคะ ก็ชื่อก็จะตรงตัวกับชื่อดอกไม้เลยนะคะ ใครพบเห็นเรา ใครพบเห็นคนในบ้านเราก็จะทำให้เรามีเสน่ห์ เกิดความหลงรักครั้งแรกได้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ ได้มาแบ่งปันถึงความหมายของต้นรักแรกพบนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ หรือชอบสีไหนนะคะ ก็เลือกหามาปลูกไว้ที่บ้านได้เลยนะคะ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
Breathe again. I dive into.